สวัสดีครับทุกคนนะฮะ วันนี้นะฮะ คือวันนี้นะ เราจะมาทำคลิปวล็อกกันนะ ซึ่งตอนนี้นะฮะ เราก็อยู่บ้านเหมือนเดิมนะนี่ ดูหน่อยนะ เหมือนกัน คือผมไม่รู้ว่าจะถ่ายคลิปอะไรดี เนื่องจากว่าช่วงนี้มันก็เป็นช่วงหน้าฝน เดี๋ยวเราก็จะไปแบบว่าไปออกแบ็คแพคเกอร์กันที่ทุ่งนานะ ไปกันเลยว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปกันเลยนะ อยู่บ้านเหมือนเดิมนะนี่ สังเกตผม ซึ่งในการแบ็คแพคเกอร์ครั้งนี้มันจะยากนิดหน่อยนะ ใช่ ไม่ใช่ ใช่ ใช่ ไรอะ โอเคนะฮะ อีกเพื่อนหนึ่งผมวิ่งอย่างเร็วฮะ ผมเช็ค นี่นะฮะ ตอนนี้นะฮะ เมื่อกี้เพื่อนของผมไอ้ชังฮะ ไอ้ชัง คือไอ้ชังไง บางคนไม่รู้จักว่าไอ้ชังเป็นใคร เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูตรงนี้ฮะ ผมขึ้นรูปนี่นะ นี่คือรูปนี่ คือไอ้ชังอะ แบบว่ามันอ้วนๆ เนี่ย อ้วนๆ นะ มันเล่นบอลเก่งไอ้ชัง มันอายทำไมวะ ไป เข้าไปกันเลย ดูผมใส่ชุดนะ อันนี้ก็จะเป็นชุดชั้นนอก แบบว่าป้องกันแบบว่าฝนนะ ฝน ป้องกันฝนนะ ไปเลย โอเค นี่ แล้วเราก็มาถึงทุ่งนาแล้วนะนี่ โอ้โห คือวันนี้นะ เราจะพาท่านผู้ชมไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะใส่แว่น เนื่องจากวันนี้ ทุกคนดูแว่นของผมนะนี่ อันนี้เป็นแว่น เดี๋ยวถ่ายเลย ได้หน่อย บายบายกล้องนะ นะ
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายครับ คือวันนี้นะ คือคอนเทนต์ในวันนี้ก็คือผมจะพาท่านผู้ชมไปดูว่า ที่ทุ่งนาที่ผมอยู่ตรงนี้มันมีอะไรดีบ้างนะ ไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง ไป นี่ ทุกคนดูแว่น อันนี้มันเป็นแว่นที่สามารถหักได้นะ มันหักได้ แปลกนะแว่นนี้ คือบางคนอาจจะดูว่าเวลาผมถ่ายลงสตอรี่อะไร ผมใช้แว่นนี้นะฮะ นี่แว่นนี้ ทุกคนดูเสื้อนะ เสื้อที่ผมใส่นี่มันเป็นเสื้อคลุมหัวนะ เห็น เสื้อมันเป็นเสื้อคลุมหัว แล้วก็มันสามารถที่จะคลุมหัวได้นะ นี่ เดี๋ยว เสื้อนี่มันแบบ โอ้โห มันใหญ่เกินนะ โอเค โอ้โห มันชา โอเค ไม่ต้อง คือไปดูกันเลย เดี๋ยวมาแต่งเสื้อแป๊บนึงฮะ เมื่อกี้ผมได้ทำการดึง โอเค ดึง โอเค ไป ทุกคนฟังเสียงนะ ทุกคนดูนะ นี่ ที่จับปลา เนี่ยคือที่พวกเด็กกะโปโลฮะ เด็กกะโปโลพวกนี้มันก็จะมาจับปลาตรงนี้นะ นี่ ผมจะลองจับดูว่าได้ไหมวะ ไม่ได้ปลาเลย เด็กกะโปโลมันก็จะมาจับปลาแบบนี้นะ นี่ จับปลาอย่างนี้แหละ เห็นเด็กกะโปโลมันก็จะมาจับปลา <laughs> โอ้ ดูฮะ วิ่งโคตรเร็ว เร็วมาก โอเค ไป กลับบ้านแล้ว โอ้โห ผมร้อนมากเลย ใส่เสื้อตัวนี้ร้อนมากเลย นี่ เป็นชั้นเลยเสื้อตัวนี้ โอเค ไป ร้อนมากฮะ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านอีกแล้วนะ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านนะ ดูทางเดินนะ เห็นไหม มีแต่สลุ โอเค เดี๋ยวไปกลับบ้านกันแล้ว วันนี้นะฮะ ก็บรรยากาศดีหลังจากที่ฝนตกฮะวันนี้ เราก็จะกลับบ้านกันแล้ว ไป ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วย ก็กดแชร์ ถ้าใครชอบคลิปนี้ โอเค ไป ไปกันเลย ไปกันแล้ว โอเค เราจะกลับกันแล้วนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็วันนี้เราจะไปก่อนนะ ไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าผมอยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะ อยากจะให้ผมทำคลิปแบบไหนหรือว่ายังไงฮะ ก็คอมเมนต์ได้นะ มาใต้ล่างคลิปนี้เลย โอเค สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ ไปแล้ว